ท้อง พี่ดาวกลับมาแล้ว หาที่ซ่อน ห้องสุดทางเดินซ้ายมือ
พิเศษสมัครสมาชิกใหม่วันนี้ รับทันที 30 point add ไลน์ @switze
คุยกับใครอยู่อะแดม ไหนบอกว่าหิวมากไม่ใช่หรอเย็นหมดแล้วเนี่ย
พอดีผมสั่งงานอยู่อะครับ ขอสั่งงานให้เสร็จก่อนนะพี่
ว่าไงพี่
พี่ครับ อ่านไลน์ผมหน่อยครับ ผมส่งรายละเอียดไปให้หมดแล้ว รีบอ่านด่วนเลยนะครับ งานไฟไหม้ครับ
ชิบหายแล้ว แดม เป็นอะไรหรือเปล่า คิดงานอยู่เหรอ
อ๋อ ใช่ครับ คือ พี่ดาวครับ ผมว่า เราไปสปากันไหมครับ ช่วงนี้ผมนั่งตัดงานทุกวันเลยอะ เมื่อยไปหมดแล้ว
ดีเหมือนกันนะ พี่ก็นั่งเครื่องไปกลับตั้งหลายชั่วโมงถ้าได้นอนนวดสัก2-3 ชั่วโมงก็น่าจะดี
นะครับ
งั้นขอพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน ใส่ชุดนี้มาเกิน24 ชั่วโมงแล้ว
เอ้ยพี่ดาวครับ แต่พี่ดาวยังดูสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็ ยังหอมอยู่เลยอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ รีบไปกันดีกว่า นะครับ
โอเคโอเค
จะได้พักด้วยเดินทางมาเหนื่อยแล้วอ่ะ
ถ้าได้ออนเซ็นด้วยก็คงดีเนาะ
ได้สิ ครับ
คุณดาวคะ คุณบีทีมาหาค่ะ นั่งรอที่ห้องรับแขก
พี่บีทีเหรอ เขามาทำอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เขาไม่ได้แจ้งไว้
ทางนั้นมาคุยงานเหรอ
เปล่านะครับ
พี่บีสวัสดีค่ะ
อ้าว คุณดาวสวัสดีครับ เอานี่ผมคิดว่าคุณดาวไม่อยู่นะครับเนี่ยไม่ได้ไปจีนแล้วเหรอครับ
อ๋อเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อ
แล้วพี่บีมามีธุระอะไรเหรอคะ
ผมมาตามทองอะครับ
ตามทอง
ครับ
ทองไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ
พี่เมาปะเนี่ยฮะ ทองจะมาอยู่นี่ได้ไง ตลกละ กลับบ้านได้แล้วผมจะออกไปข้างนอกกัน ไป
คุณดาวครับ ทองอยู่นี่จริงๆครับ คือผมอะ ตั้งค่าโทรศัพท์ไว้ ติดตามเครื่องทองอะครับ location มันโชว์ว่าทองอยู่ที่นี่ครับ
ใครจะให้ ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่